สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
น้องแอนสวัสดีค่ะ
น้องแอนฝันแม่นครับท่านผู้ชมเนาะบ่ได้มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ก็หลายงวดครับท่านผู้ชมเพิ่นบ่ฝันครับท่านผู้ชมเนาะมามื้อนี้ฝันแล้วที่บ่ครับน้องแอน
แม่นค่ะ ฝันแล้วค่ะ
ฝันแล้วครับ เอฟ ซี ดีใจหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะน้องแอนนี่ก็ฝันแม่นอีกผู้หนึงล่ะครับฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ก็ฝันแบบเก่าค่ะ ฝันว่าไปทำบุญค่ะ
ครับผม
ค่ะ อาทิตย์ก่อนก็ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดมาค่ะ
โอ้ครับผม
อยู่วัดในศรีสะเกษเรานี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ บัดทีนี้ตกแลงมาหนูก็ฝันค่ะ
ครับ
ฝันแบบเก่าค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเลขใต้ฐานพระประธานค่ะ
ครับ
ค่ะ เห็นเลขนี่ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครับผมแต่ก่อนๆรอบก่อนๆนี่ก็เห็นเลขอยู่ใต้ฐานพระประธานเนาะ
แม่นค่ะ
เข้าจังๆครับ เอฟซี
เข้าสองงวดซ้อน
สองงวดซ้อน
ค่ะ
ครับผมแม่นเข้าสองงวดซ้อนครับแล้วก็เว้นเนาะบ่ฝันอีกเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ แล้วก็บ่ฝัน
แม่นค่ะ
ครับผมขอคัดไว้จักหน่อยครับอ้าวบาดนี้เห็นแดงจึ่งครึ่งเลย
แม่นค่ะ เห็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครับผม
เลขสามตัวหนูเห็นเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ค่ะ ส่วนเลขสองตัวก็เห็นเป็นห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี สีแดงเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ สีแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
อืม พระประธานองค์ใหญ่ส่ำใด
องค์ใหญ่แรงค่ะ
โอ้ยองค์ใหญ่แฮงเลยบ่ครับ
ส่ำใดคะ
แม่นค่ะ
อืม
ก็บอกบ่ถูก ส่ำนี้เลยค่ะ มันใหญ่แรงค่ะ
โอ้ก็พระมันก็องค์ใหญ่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
พระใหญ่ค่ะ
พระเพิ่นก็องค์ใหญ่ครับสาธุขอโทษขออภัยครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะน้องแอนเนาะครับเป็นจั่งใดครับบาดนี้
ค่ะ แค่นี้หนูก็ตื่นเลยค่ะ
ตื่นเลยโอ้ฝันสั้นๆซ้ำนี่ครับ
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
ฝันสั้นๆก็เอาสั้นๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเป็นจั่งใดครับผีปู่มาหาบ่ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาหาเลยค่ะ
บ่ค่อยฝันเนาะครับเนาะครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นครับขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเอาทองมีสามดาวถามหยังอีกครับผม
ก็น้องแอนเห็นเลขอยู่ใต้ฐานพระประธานเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ก้มกราบลงบ่ครับจั่งเห็น
ค่ะ ก้มกราบลงค่ะ ค่อยเห็นค่ะ
อืม
อืม
ชัดเจนแล้วบาดนี้
ก้มลงแล้วก็เหลือบตาไปเห็นตัวเลข
แม่นค่ะ
อืมค่ะ
ก้มลงกราบเพิ่น
ครับผมเอาเอาอีกหน่อยนะครับให้ได้เวลาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเวลาบ่ถึงครับคันถ้าเวลาบ่ถึงนี่ก็ทางช่อง YouTube เพิ่นก็จะบ่ให้ลงคลิปครับก็ต้องถามให้ได้เวลาจักหน่อยครับเนาะปฏิว่าถามอันดูเนาะครับเนาะธรรมชาติธรรมชาติน้องแอนคนโสดตัวครับ เอฟ ซี คนโสดเด้นี่พู้นยังบ่มีผู้บ่าวตัวครับเพิ่นครับผม
ก็น้องแอนก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะ
ฝันสั้นๆครับฝันสั้นๆซ้ำนี่
ค่ะฝันสั้นๆแต่เห็นตัวเลขแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับแต่ก็เดี๋ยวขอแจ้งข่าว เอฟ ซี จักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชม มีเพจ เพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเนี่ยถือถูกมิจฉาชีพแฮกไปครับท่านผู้ชมเนาะกับทองมีสามดาวก็ถูกแฮกครับ อยากให้ เอฟ ซี นี่เขาไปติดตามทั้งเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงครับท่านผู้ชมเนาะเขาไปทั้ง
ค่ะ
บ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงแล้วก็
ทองมีสามดาวช่องจริงค่ะ
ทองมีสามดาว ครับผมของบ่าว
แต่ถ้าเป็นชื่อทองมีสามดาวซื่อๆนั่นเป็นของปลอมค่ะ
ครับผม ครับผมเนาะให้มาติดตามทาง YouTube หรือว่าช่องเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงครับ อ่ะครับ
แต่ว่าทาง YouTube นั่นชื่อ
ก็ยังคือเก่าครับ
ค่ะ ชื่อทองมีสามดาวค่ะ
ของบ่าวแอมเลาะทุ่งก็ยังคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานทุกคนล่ะครับท่านผู้ชมที่มาหาตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี จ๊ะๆจังๆเนาะน้องแอนเนาะงวดนี้
แม่นค่ะ
ครับขอให้โดนรางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณครับน้องแอนขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ น้องแอนขัอบคุณค่ะ
บ ครับผมเดี๋ยวทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำด้วยครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้องแอนครับท่านผู้ชมเลขสามตัวครับหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ครับเลขสองตัวห้าเจ็ดห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องแอนเนาะครับท่านผู้ชมคันถ้าฝันแบบนี้ อุ้ยมักจะแม่นได้ครับท่านผู้ชมเนาะคืองวดก่อนๆนี่ก็สองงวดครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็บ่ฝันอีกเลยครับมามื้อนี้ครับสามตัวครับหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็สองตัวห้าเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใช้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ